โอ เอ ประนุดนิ้วนมัสการ พระแก้วมิ่งอันสุวรรณสี วิสุทธิสง่าบารมี พระสุดสิริสุมังคล ประชาชนได้ลือเรื่องพระมิ่งเมืองโคราชต่างแส่ซองป้องเป่าประกาศไปทั่วราชธานีพระคมคันคอมมาพร้อมกันวันนี้ว่าสูพะเลิกวาระดิถีสักการะที่องค์หลวงพ่อทองก็ข้า เทิน ที่ก้าวก่อนอ่อนเอื้อนประดุดเหมือนเสียงสาริกาให้เกลือกองโลกลาของปวงขาวาวรว่าสุนทรประกรณ์ก้มกรานกราบมโนมัยข้าปื้มปราบที่วันทาขาบสักการะขาบสักการะองค์หลวงพ่อทองแห่งเมืองราชสีมาผู้เปี่ยมด้วยอภิญญาบ่เสื่อมสิ้นสิ้นละไม สิ้นละไมอายุยาวนานผลก้าวผ่านตั้งร้อยปีคอยโอบเอื้อปราณีประชาชีก็อยู่เย็นเป็นร่มโพทองเรื่องรองเด่นตระงานวิสุทธิธรรมบ่หย่อนยานวิสุทธิสันใบบุญ ย้อนใบบุญผักกวมเกิงกลางกังบวรวิเศษยันสอละนังดุดดังดวงแก้วรัตนา สุมังคลา มิ่งศาสนาองค์พระปฏิมาโสภาพิสุทธิสีเสมือนว่า บารมีทวีเกริกไกล ครอบครองกัลยาณธรรมตามคันลองพระโคดมพระบุญญาสง่าสมต่างชื่นชมสุขสมฤทัย ด้วยเดโชโพธิญาณมิ่งสถานบ้านเมืองคุณคุณังยังประเทืองให้รุ่งเรืองวิไล ศาสนาเจริญรุ่งคอยพดุงสู้คำแสงพระธรรมส่องสวัย เลิศเลื่อนเกษมสีบ่หอนมีแนวหาย มโนไม ข้าได้อาศัยสน แวนแควนแดนลาประชาสุขล้น หลวงพ่อทองบน ว่างผมพรชัย มาแล้วได้ดวงดอกบุษบา มาลาสีซอสันสมสิงสันสวงแซมซอน กะจังว่าอ่อนเอ็นอวยอ่อนเอ็นอวยเฮ็ดคิงสีน้วยน้วยกล้วยกายนอฟอนแอนเดยมาฟอนแอนเฮ้ยมาฟอนแอนให้ลื่นแทนถวยไทยถึงฝ่าไฟบน รับลื่นไทยแทนฝ่าไฟบน ว่าวนละเวียนวอนวายเวียนวอนวายถวายต่างบูชาฝูงขาเอแตงน้อยเอแตงเฮ้ยน้อยเอแตงไอแสงทำน้ำอยู่ลิงดูแนทนา แนทนาฝูงขาปาวอน เป่าอ่อนประนมกรนบน้อมกราบไหว้ คือดีที่สุดทองใส ต่างเทียนถูกไตไหววอนสกา ให้สมคำย่อยองพระแก้วมิ่งเมืองราชสีมาบรมเขตบ้านโป่งนี่นาตำบลเสมาอำเภอสูงเนินอัญเชิญผ่านจงมาฮักษาปกเกล้า ขอพรประเสริฐสกาวคุ้มครองหมู่เฮาว่าสาธุเทินพุงค่าทั้งพ้องศรัทธาพี่น้องบอกข้องขาดเขินให้สุขสวัสดิ์พิพัฒน์เจริญน้อมสรรเสริญ องค์หลวงพ่อ ทอง
ใหญ่นะคะรับรางวัลจากหลวงพ่อท่านเป็นผู้ที่สนับสนุนชุดนางรำคุณแสงฟ้าบอกขุนทศพี่ตีบ้านบึงนะคะและท่านก็ยังมีน้ำใจท่านผู้ใหญ่สำเริงคำสันเทียนะคะมีรางวัลน้ำใจให้น้องเปรมิกาแสนนอกน้องพรนภานิมสุเนินนางสาวเจ้าภาพทุกคนเลยนะคะ นางสาวนัทวดีวงสูงเนินน้องไออุ่นนางสาวจารุวรรณคำสันเทียนะคะ วันนี้มีชุดหนึ่งนะคะไม่ไม่นะคะเราเรายินดีที่จะนำเสนอเด็กของบ้านโป่งของเรานะคะซึ่งเป็นตัวแทนของโรงเรียนอนุบาลจุลีพันธ์ได้ไปประกวดโครงการ To Be Number One ได้อันดับสองของจังหวัดนครราชสีมานะคะขอเชิญน้องทั้งสองคนเลยค่ะ น้องเรียนชื่อจริงชื่ออะไรคะ อ่าภัทรวดี สร้อยสูงเนินนะคะ